คนนี้ โอ้ย ผิดคาดนึกว่ามันใช้โล่มา ตอนนี้มันใช้ dash มาว่ะต้องเอายังไงดีกับผู้ชายคนนี้ดี ก็อายอกหยอก อุ้ย เขามีดาบแดงด้วยทุกคน ลูกหลอก <laughs> เป็นไงล่ะ เจอลูกหลอกของฉัน แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่า ดาบแดง ไอ้พวกดาบแดงหรือ skill ที่มันฟัน แบบว่าดาบแดง ดาบไฟ อะไรอีกอะพี่จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าพวกนี้อ่ะมันคือ skill แก้ทางของ skill พี่เลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนที่ฟันธรรมดาแล้วมันติด cooldown อ่ะ มันสามารถใช้ skill นั้นตีคืนได้นะทุกคนนะ เออ มันก็โกงเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรากำจัดผู้ชายคนนี้ก่อนเลย มันข้อหามี skill เหมือนพี่ แน่นอน ตาม step แน่นอนนะครับ เข้าใจเป้า อ่ะยอกหยอก <laughs> กำจัดเป้าหมายเสร็จสิ้น เตะเลย อะไร อะไร จะมาสู้กับพี่งั้นเหรอ มันเร็วไปประมาณ 50 ล้านปี